ข่าวนี้จะเล่นเกม TheDeepMonster นะคะ จากค่าย KAgaming เนาะเดี๋ยวเรารอปลาตัวใหญ่ๆมันออกมาก่อน20คือกะตั้งมาแบบ 2,000 แหละในใจอะ ไม่เข้าสักตัวยังเข้ามาให้นะคะ ได้ไหมลูกนั้นอะจะได้ไหมกระเด้งกระดอนไปขนาดนั้นอะ พยายามตั้งที่แบบอะไรที่แบบมันดูเป็นไปได้อยู่นะคะ300ได้มานะคะ เดี๋ยวเรารอ ปลามันเยอะๆก่อนนะ เพราะเกมนี้แบบมันกระเด้งกระดอนดีเหลือเกินนะคะ แต่ปลาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะเยียเท่าไหร่เลยตอนนี้ เอาเลยแล้วกัน ขอดีๆหน่อยเด้อ เนี่ยมันวิ่งนานแต่แบบ มันดูได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ 2,900 เองยังกลับมาขึ้นไม่ถึง 3,000 เลย มังกรหน่อยเว้ย เอ้ยไม่ใช่มังกรจระเข้นะ ไปละสมอง นี่ 1,200 นะคะ 4,200 แล้ว เฮ้ย มีสิทธิ์ลุ้นถึง 5,000 อยู่นะ อยู่ตรงหน้ายิงยังไม่โดนเลยนะจระเข้นะ เข้าปะล่ะ ไม่เข้าให้ด้วย เข้ายากเข้าเย็นเหลือเกิน ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างได้นะมา 1,000 นะคะ 4,400 แล้ว จระเข้ยิงไม่เข้าเลยนะคะ ลงแล้ว เข้าหน่อยนะ โอ้โหจระเข้ยิงไม่เข้าเลย ยิงอะไรไม่เข้าเลยตอนนี้ จาก 4,400 เมื่อกี้นะคะ โอ้โห ทำไมล่ะ ทำไมทำกับฉันแบบนี้ กลับขึ้นไป 4,400 ก็ยังดีอะ เอ้ย ฟุกเข้ามาเฉยนะคะ 2,000 กับ 20นะ แต่ไปยังไม่ถึง 4,400 นะ 4,000 แล้ว 3,900 มีลูกกระเด้งกระดอนอยู่ไง อ่ะ 3,500 ยังได้อยู่ 500 ไปได้มากสุด 4,400 4,400 เราก็ได้อยู่ประมาณ 1,400 นะคะ แล้วถึง 5,000 เราก็จะได้สัก 2,000 อะไรอย่างเงี้ย ลูกกระเด้งกระดอน ให้มันโดนบ้างเถอะ ดูไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ได้นะมา1,200 4,100แล้วเว้ย เฮ้ยตอนนี้ได้อยู่พันนิดๆนะคะ มันจะเข้าให้ไหมล่ะเนี้ย เห็นปะมันไม่เข้าเฮ้ยมันเข้ามาตัวหนึ่งสองตัว4,300แล้วเว้ย เราค่อยๆแบบไล่ๆของเราไปนะ ตอดไปไม่น่าได้หรอก ปกติมันก็ไม่ได้เข้าง่ายอยู่แล้วนะคะจระเข้ ไม่เข้าให้หน่อยอ่ะนั่นแหละ 4,700แล้วเว้ย พอยิงรวมก็คือไม่เข้าเลยนะ ใกล้แล้วอีกนิดนึงเนี่ยจะถึงไหมวะ จะถึงไม่ถึงสักทีนะคะ เราลองขยับเป็น30ไม่ใช่บาปนะอ๋อเจ้า1,800ถึงแล้วนะคะเหลือ 5,100เมื่อกี้มันเด้งลงไปเนาะอ่ะนี่ก็ได้อยู่ 2,170นะคะ ลองไปต่อยสักหน่อยละกันมีเพื่อนมาพอดี แต่เพื่อนเขาจะยิงรัวไหมเพื่อนคนนั้นข้างๆเราเนี่ย เมื่อกี้เราไปได้ 5,170นะ1,300 5,300แล้ว 5,400เว้ย เฮ้ยได้อยู่ 5,500นะ ไอ้ 6,000จะถึงไหม 6,000เราก็ได้ เท่าหนึ่งเลยนะได้ 3,000นี่ไงล่ะถึงแล้วนะโอ้โห 6,500ด้วย โอเคเอาเป็นว่าพอดีกว่าเนาะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย